โอเคนะครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BANK BANK นะครับผม ก็ วันนี้เนี่ยก็ตามชื่อคลิปก็แล้วกันก็คือจะมา รีวิวนะครับเอลิสรูเดียสนะครับก็ ผมจะมารีวิวว่าถ้าเกิดว่ามันไม่ได้ใช้ combo เนี่ยมันจะเก่งขนาดไหนแต่ผมจะใช้ร่าง hyper นี่แหละแต่ผมจะมา test skill มันให้ดูนะครับว่า มันโอเคไหมถ้าใช้แค่ skill นะครับผมจะใช้แค่แบบ skill damage skill buff พวกเนี้ย มันโอเคหรือเปล่ามันเก่งหรือเปล่านะครับผมก็อาจจะมีคนรีวิวไปแล้วก็ได้แต่ว่าคงนานแล้วแหละผมก็เลยมารีวิวให้อีกทีนะก็ผ่านไป ค่อนข้างนานเลยนะตัวนี้ออกมานะก็ ครึ่งปีได้แล้วโดยประมาณนะครับผม โอเคก็เกียร์เนี่ยผมจะเรียกว่าไม่ได้ติดดีอะไรขนาดนั้นคือเป็นเกียร์ที่ทุกคนสามารถ ใส่ได้นะครับผมดูที่เอลิสเนี่ยทุกคนสามารถหาใส่ได้แน่นอนครับ นะครับ เฮ้ยกดไปทำไมล่ะ คือทุกคนสามารถหาใส่ได้แน่นอนเลยครับ damage ตีปกติอยู่ที่3.5 ล้าน damage skill ที่5.6 ล้านครับหลบ skill อะไรเนี่ยก็ พื้นฐานเรียกว่าพื้นฐานได้ครับเรียกว่าพื้นฐานได้สำหรับสายว่องไวแล้วก็ทางด้านของลูเดียสเกียร์ดีนิดนึงเป็นช่องหลังนะครับซึ่งก็ไม่ได้ดีอะไรมากนะก็มีหลบ skill ลดแร่ก็โอเคนะก็พลังโจมตีต่างๆก็ตามนี้นะครับก็ เดี๋ยวมาดูที่ skill ก่อนนะเอาเป็นที่ลูเดียสก่อนนะครับผม ที่ skill หนึ่ง นะครับผมขัดขวางการฟื้นฟูต่อเนื่อง ก็คือพวก heal ต่อเนื่องนะครับมันแก้ทางกับ skill 2ของมันนะ คือ skill มันเนี่ย สร้างความเสียหายนะครับ 3,000% ก็ กว้างกี่จุดอะไรเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูดีกว่านะครับโอเค นี่เป็นเรียกว่าเป็น ระยะ skill cooldown skill ต่างๆนะครับที่ผมเอามาจากเว็บของตัวเกมเลยนะครับผม โอเค skill นี้มีข้ามหลังด้วยนะข้ามไปประมาณ500จุด ถ้าจะไม่ผิดก็คือข้ามลึกอยู่นะครับผมแล้วก็ skill 2นะครับเป็น heal 400% นะครับแล้วก็ทางด้านของฟื้นฟูนะครับ 80% อันนี้เนี่ยแก้ทางด้วย skill 1มันเองนะครับผมก็คือ heal ต่อเนื่องสะท้อนเนี่ยอย่าไปสนใจมันนะครับก็คือสะท้อน ทั้งเวททั้งกายภาพแต่ว่า พอมี buff อมตะมันก็ใช้งานไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับวางผลยาก นะครับโอเคนะครับแล้วก็ความสามารถกลุ่มนะครับเป็นพลังชีวิตความสามารถกลุ่มเนี่ย มันถ้าอยู่2ตัวมันจะเพิ่มที่ 110% ก็คือเพิ่มพลังชีวิตอยู่ที่ 110% นะครับผมก็ทำให้เจ้าเอลิสและดูเดียสเนี่ยก็คือจะดูเหมือนแบบยืนนานขึ้นนะครับเป็นตามปกติเลยครับก็คือเพิ่มพลังชีวิต 110% ค่อนข้างเยอะสำหรับผมนะเพราะว่า ผมว่าน่าจะเพิ่มได้หลายล้านอยู่พอตัวเลยแหละ น่าจะเพิ่มได้หลายล้านนะพอตัวเลย กดผิดแล้วก็เอลิส skill หนึ่ง นะครับผมยกเลิกทักษะอมตะนะครับสร้างความเสียหาย30เท่าหรือ 3,000% นั่นแหละครับแล้วก็มี stun ด้วยนะครับแล้วก็เคลื่อนย้ายไปแนวหลังไอ้ skill นี้เนี่ย หวังผลยากนิดนึงเพราะว่าต้องเข้าใจว่า ต่อให้เป็นท่าที่มันชนะแต่เวลามันสับอ่ะมันถ้ามันสับทีเดียวไม่ตายอ่ะ มันก็จะแบบ กระเด็นไม่ใช่ป่ะแล้วมันจะไม่มี damage ต่อนะครับผมมันก็เลยหวังผลเรื่อง damage ไม่ได้แต่หวังผลป่วนค่อนข้างใช้ได้ดีเลยนะครับก็ แผน skill นะครับระยะ skill ต่างๆเนี่ยผมจะขึ้นให้ดูเลยนะครับผม skill นี้ไม่ได้ข้ามหลังแต่ว่าปาดลึกมากประมาณ360จุดนะครับซึ่งเวลามันอยู่กับเอลซ่าเนี่ย skill หนึ่งของเอลซ่าเนี่ยมันจะมีเพิ่มพื้นที่ทักษะใช่ไหม มันจะ บวกจาก360เนี่ยบวก20เปอร์มันจะกลายเป็น430ประมาณ430จุดนะครับซึ่งมันจะถึงสับลึกมากสับถึงเจสแสงได้เลยครับซึ่งผมก็เลยคือลองเอามา test ดูมันก็บางจังหวะเนาะส่วน skill 2เนี่ยเป็นการ buff ตีพื้นที่แล้วก็ความเร็วในการโจมตีก็ใช้ใน PVP ลำบากอยู่แล้วก็อาจจะใช้ได้นะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ใช้ดีขนาดนั้นนะครับก็ความสามารถกลุ่มก็เป็นพลังชีวิตนะเอลิสก็จะแบบอึดขึ้นนะครับผม ก็พูดมากไปเยอะเลยเดี๋ยวไปลองดูกันเลยใน PVP นะครับผม ตอนนี้ผมอยู่เพชร1นะครับผมขนฟรีหมดเลยเกมแจกขนยั่งเยอะ <laughs> ผมไม่ตีคนไทยดีกว่า ตอนแรกผมตีบ่อยนะคนไทยแต่ว่าหลังๆมารู้สึกว่าพอลีกสูงๆคนไทยไม่ค่อยตีเราแล้วรู้สึกว่าเราตีคนไทยก็คงไม่ดี มันเป็นต้นลีกด้วยแหละ นะครับมันก็เลยบางทียังมีแบบเหล่าตำนานหรือ master หนึ่งอะไรเงี้ยครับ ไม่ใช้ item ดีกว่า นะครับ ดูครับ ลูเดียสอาจจะดูง่ายทั้งเอลิสทั้งลูเดียสมันก็ดูง่ายนะครับถ้าเป็นลูเดียสอ๋อนี่ไงครับผลักติดนะครับเห็นไหมผลักธาตุน้ำก็ติดนะครับผลักไอ้เข้ปลิวไปนู่นเลย แล้วก็ลูเดียสจะดูง่ายมันจะมีสัญลักษณ์บนหัวนะครับเป็นรูปไม้กระทานะครับ โอเค เฮ้ยไม่ดีแล้วว่ะ ไม่ค่อยดีแล้ว มีคนถามว่าทำไมผมไม่หยิบทาง combo มาเล่นนะที่จริงตัวทาง combo ผมมีเยอะแยะเลยนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้แต่ด้วยความที่ตัวมันไม่ได้ดีและเกียร์ผมไม่ได้เก่งครับ คือ ผม วางแผนไว้แล้วครับว่า ไม่เดือนหน้าก็อาจจะแบบถ้าเดือนหน้าได้ตัวใหม่เร็วก็น่าจะเริ่มดองแล้วครับเริ่มดองเอาเซตจันทราเซตจันทราจะมาตอนประมาณเดือนกันยาก็ประมาณอีก8เดือนโดยประมาณ นะครับเซตจันทราก็จะมาเดี๋ยวดูเกียร์ทีมนี้หน่อยรู้สึกว่าตีง่ายไปหน่อยอ๋อก็ โหดอยู่ มีเสียงรบกวนอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับผม โอเคไปทีมนี้นะครับเพราะว่าที่บ้านเนี่ย จัดงานปาร์ตี้ทุกวัน <laughs> ไป โอเค คลิปนี้น่าจะลงไม่รู้ลงวันไหนอาจจะลงวันนี้เลยก็ได้นะครับวันนี้เป็นวันอังคารนะครับผม ก็วันศุกร์นี้โคลาโบใหม่ครับ ไม่รู้ว่าเรื่องอะไรนะแต่ว่าผมเนี่ยทายเป็นเรื่อง อาจจะแปลกคนอื่นหน่อยนะครับแต่ว่าผมก็ดูข้อมูลมาจากหลายๆคนบ้างนะก็คือจากเรื่อง มันชื่อว่าอะไรวะ หนุ่มสามัญกับสาวหลุดโลกโอเคผมคิดว่าเป็นเรื่องนั้นนะเพราะว่ามันเป็นแบบ คือด้วยความที่ spoil มันหลุดมาว่า มีคนชื่อโทวะด้วยมันก็เลยแบบ มันก็มีนั่นแหละแต่มันก็มีไม่กี่เรื่องแต่มัน ก็ไม่รู้อยู่ดีว่าเรื่องไหน โอเคครับนี่ครับสัญลักษณ์จะเห็นอยู่ว่ามันก็ขึ้นนะแล้วก็ผลักก็เนี่ยผลักค่อนข้างผลักทุกธาตุนะผมว่าเอลิสเนี่ยน่าจะผลักทุกธาตุเลย น่าจะผลักทุกธาตุเอลิสเพราะว่ามันผลักแม่นมากเกียร์ผมยังเอ๋อเลยนะสำหรับผมนี่คือเกียร์อ่อนมากเลยนะ โอเคขึ้นมา master ครับ ไปกันต่อ ขี้เกียจตีตัวบิน มีนะตัวกันเบ1 2 3 4เฮ้ยเจอทาง combo ชิงแรกกับพี่มาวารินะถ้ามีชินจังด้วยเนี่ยผมรีหนีนะ คือบราวไฟครับจะบอกให้ว่า คือหลายคนอ่ะ อาจจะมองว่ามันดีแต่สำหรับตัวผมมองว่ามันไม่ดีคือตัวชนถ้าเอามันมาเป็นตัวชนอ่ะคือเป็นตัวที่อ่อนด้อยมากเลยสำหรับบราวไฟตัวโง่ <laughs> เรียกก็เป็นตัวโง่ได้เลยครับบราวไฟถ้าเอามาเป็นตัวชนเนี่ย ไม่ได้เก่งอะไรเลยจริงๆมันบางครับมันบางมันตายง่ายนะครับลองไปเล่นดูนะครับในลีกที่แบบสูงๆอ่ะบราวไฟตายง่ายครับเอลิสสับปลิวปลิวปลิวเนี่ยดูครับ เดี๋ยวนี่ครับดูครับทุกคนครับดูเนี่ยมันปลิวดิ ผม มันก็เล่นได้นะจริงๆไม่ได้หยิบทาง combo มาเล่นนะผมบอกให้มันก็เล่นได้นะ ผมเอาตัวข้ามมาเล่น2ตัวเอ้ยรู้สึกว่าแร่มันจะเริ่มหนืดแล้วว่ะ ยิงลูกไฟไปก่อน ชะงักนะลูกไฟมันช่วยชะงักนะ นี่ครับพอชิดบ้านอย่างนี้เนี่ยเอลิสับอุ้ย ชิบหายแล้วครับแพ้ <laughs> โอ้ สล็อตมันเกินไปอ่ะ <laughs> โอเคแพ้ครับสล็อตมันแข็งแกร่งเกินไป ผมไม่น่าตีสล็อตเลย ตัวขี้โกง <laughs> ตัวขี้โกง เอา ตัวขี้โกงสล็อต มันอยากได้มากเลยครับ ตามนั้นครับไม่ออก เศร้า เศร้าเศร้าสล็อตไม่ออก ทาง combo ก็ ยังแนะนำให้ปั้นนะครับผมทุกช่องผมเห็นก็แนะนำให้ปั้นทาง combo หมดแหละแต่ว่า ตามนั้น ผมไม่เล่นเพราะว่าผมตัวไม่ได้ดีขนาดนั้นเกียร์ตัวไม่เกี่ยวตัวเกียร์มากกว่า ไปครับ นี่ครับ ดูดิ นี่ครับ ดูครับ สับแม่นมากนะ ดูครับ มันข้อดีของการ skill นี้ก็คือสับฝั่งตรงข้ามเป็นแนวหลังแล้วแบบเราจะได้เปรียบนะเวลาสับแล้วเนี่ย เพราะว่ามันจะทำให้ตัวชนของเขาเนี่ยหายวูบนะครับ เอาเอเลนมาใช้เพราะว่ามันข้ามไป แล้วก็บัง damage ได้ดีนะ คาริสครับเวลามันไล่ skill ลำนำรัวๆเนี่ยผมโคตรกลัวเลยนะ <laughs> เพราะมันจะลำนำชินระกับเอลิสผมไปไง คือชินระผมเอามาใช้เนี่ยผมเอามาชนแล้วก็ป่วนด้วยนะ คือตัวชนหลักของผมในทีมจริงๆอะไม่มีหรอก <laughs> ไม่มีหรอก มีแต่ตัวชนข้ามนั่นแหละ นี่ครับ โอเค ที่จริงผมว่าจะใช้ดุริยางค์นะ แต่ว่าคิดดีใช้เอเลนดีกว่า เพราะว่าถ้าเล่นทาง skill อะดุริยางค์ skill มันจะทับกับเจสแสงครับ โอเค เจสแสงนี่ผมได้มานานมากเลยนะ คือเดือนนี้ทั้งเดือนนี่คือบอกตามตรงว่าผมสุ่มแสงมืด คือ2เดือนที่ผ่านมาพูดง่ายๆคือ ผมเรียกว่าเกลือจัดเลยครับ คือตอนนี้อดทนนะ คืออดทนรอวันที่แบบเรากลับมาเปิดได้ตัวดีๆ เพราะว่า รู้สึกเล่นยากมากหลังที่แบบแสงมืดเก่ามาแล้วแสงมืดยอดนิยมมาอะไรเงี้ย คือผมไม่ได้เลยไง แล้วรู้สึกว่ามันเล่นยาก เริ่มเล่นยากขึ้น เจอเจมืด เจอสล็อตเยอะขึ้น เจอเจแสงเยอะขึ้น มันทำให้ลีกผมเนี่ยเริ่มไต่ยากครับ เพราะว่าคือด้วยพอเกียร์ปีใหม่มา คือด้วยการที่แบบเรามันไม่ใช่สายเติมอะครับ เราเป็นนับว่าเป็นสายเติมก็ได้ครับ เป็นสายแต่เป็นสายแพ็คนะครับ ผมเป็นสายแพ็ค นะครับ เป็นสาย part สายแพ็คนะครับ ก็ เรียกว่า แทบไม่ได้อะไรเลยนะครับ 2 เดือนที่ผ่านมาพอดีผม ก็พยายามนะครับ อดทนนะครับ พยายามอดทนนะครับ ตอนนี้ก็อดทนมา2เดือนแล้วจะ3เดือนแล้วครับ เดือนหน้าถ้าเกลืออีกนี่คือแบบไม่รู้จะอะไรแล้วนะ ไม่รู้จะอะไรแล้วนะ คือเจมมืดนี่คือแบบ อยากได้มาก อยากได้มากแต่ไม่ได้อะคือเปิดไปหนักมากครับ ตอนเจมมืดมาแต่ผมไม่ได้ทำคลิปนะ เพราะว่าผมเปิดใน Android เพราะว่าผม เติมบี้ไว้ใน Android เอ้ยไม่ใช่ดิ เก็บบี้ไว้ใน Android นะครับ เพราะว่ามันเติมมันถูกกว่า นะครับ ก็ พูดมากเกินจนไม่ได้ดูเอลิสเลย <laughs> ไม่ได้ดูเอลิสลูเดียสเลย ก็ตามนี้นะ ถ้าใครนั่งดูอยู่ก็น่าจะเห็นนะว่ามันผลักแม่นมาก ผมพยายามเลื่อนไม่ให้ดูด้านหลังนะ เพราะว่าลูเดียส skill มันข้ามหลัง นะครับผม ก็ ลอง ถ้าใครที่แบบ พูดว่า damage ไฟไม่ได้ ถ้าใครไม่มี damage น้ำดีๆลูเดียสช่วยได้ ลูเดียสเนี่ยดูเหมือนยิงไม่หนักนะ แต่มันยิงข้ามหลัง มันยิงไป เล่นงานแนวหลังแล้วครับผม นะครับก็มาประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับเพราะเห็นมันว่างนะกิล ART 2020กิล พี่นายศิลปะนะครับผมตอนนี้ก็ มีสมาชิกว่างหนึ่งที่นะครับขอตึงๆหน่อยนะยืนมาร์3มาร์2นะครับผมยืนนะครับไม่ใช่ขึ้น ทีมเนี่ยยืนประมาณมาร์3มาร์2นะครับว่าประมาณผมเนี่ยแหละทีม ก็เข้าได้แล้วนะมา ได้นะครับสมัครที่เพจนายศิลปะได้ตามสบายเลยนะครับตอนนี้แล้วก็ พี่อาร์ตนายศิลปะนะครับทำช่องใหม่แล้วด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมโปรโมทให้เขาหน่อยนะครับก็เดี๋ยวขึ้นรูปให้นะครับเผื่อใครยังไม่ได้ติดตามเนาะ ก็ไปติดตามมาได้ผมนี่ติดตามมาตั้งแต่คนแรกๆเลย เดี๋ยวส่องทีมพี่เขาหน่อย นี่เอาเอเลนมาใช้เล่นเหมือนกันก็ผมปะเนี่ย หยอกหยอกหยอก โอเคโอ้เยลลี่จะไม้กันด้วยก็ประมาณนี้ครับก็ ดาวินชีมีคนถามยังใช้มีคนยังถามว่าใช้ดีไหม พูดตามตรงเลยว่า ผมไม่ได้หวังก๊อปปี้มันครับผมหวัง buff มันนะครับ buff ต้าน skill buff heal นะครับ buff เลือดก็คือ buff ต้าน skill นั่นแหละเพราะว่าทีมผมเนี่ยไม่ได้มีตัว buff ต้าน นะครับก็เลยต้องเอาตัว buff ต้านมาคือ buff ต้านเนี่ยมันมีดีคือผมเอามาแก้แค่เพราะทางเลยผมเอามาแก้ไอ้เจ้าเอลซ่าเพราะเอลซ่ามันจะมีแบบ เจาะปั๊บลดต้าน50%ใช่ไหมเราก็ buff ขึ้นมาอีกนะ ประมาณนั้นนะครับก็เดี๋ยวถ้ามีธาตุน้ำดีๆเก่งๆผมก็แทนดาวินชีนะครับผมก็ ผม คือถ้าไม่ได้คือผมคิดไว้แล้วว่า ถ้าผมจะกลับไปเล่นตัดแร่จริงๆอ่ะ ผมต้องได้เกมมืดหรือสล็อต หรือไม่งั้นผมก็ต้องได้ combo แบบเดียวกับชินจังแบบโคลาโบน่ามี combo แบบนี้เข้ามาซึ่งผมว่ามีโอกาสยากมากเพราะว่า เกมน่าจะไม่ปล่อยตัวโหดๆมาไวเกมน่าจะไม่ปล่อยตัวที่แข็งแกร่งเทียบเท่าแบบตัว collabo เทพมาไว อย่างตัวชนเนี่ยเห็นไหมล่ะเหมือนดัตเนี่ยโห หายากเอาจริงคือยังไม่มีพูดตามตรงคือยังไม่มีตัวชนที่ป่วนเท่าดัตมาก่อนนัสึมันก็ป่วนยิงลึก400กว่าจุดแต่ว่า มันเป็นทางป่วน damage กระเด็นมันไม่ได้มี stun หนักๆเหมือน เจ้าทางด้านของ ดัตก็พูดมากไปแล้วก็วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผมแล้วก็ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมารีวิวอะไรคอมเมนต์ก็ได้นะครับผมหรือจะอยากให้ทำอะไรก็บอกมานะครับผมไม่ได้มีคอนเทนต์ตายตัวอยู่แล้วก็หลังวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ